สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง JK ค่ะ รถเก๋ง Toyota corolla ปี 96 นะคะ เป็นรถบ้านแท้นะคะ เกียร์auto ราคาเพียง 48,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถยนต์ติดแก๊สนะคะทุกคนใช้งานได้ 2 ระบบนะคะ เบนซินและ LPG นะคะ ใช้ได้ทั้ง 2 ระบบเลยนะคะ เครื่องดีนะคะ เพิ่งเปลี่ยนปั๊มน้ำสายหัวเทียน หัวเทียนหม้อน้ำมานะคะก็เจ้าของเพิ่งเก็บงานมาให้นะคะ ก็เก็บงานไปหลายอย่างอยู่ตอนนี้ก็สามารถใช้งานกันอย่างปกติแล้วนะคะ เกียร์ก็ดีนะคะ ไม่มีกระตุกนะคะ ติดแก๊สหัวฉีดนะคะ และก็ถังแก๊สนะคะ ก็เป็นถังแก๊สประเภทโดนัทนะคะ แอร์เย็นค่ะ สีสวยนะคะ ทุกคน สีเงาเงาวิ้งวิ้งนะคะ สีเงาสวยรอบคันนะคะ ใช้งานปกติ บอดี้ก็สวยๆค่ะ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะคะ เครื่องเสียงฟังได้นะคะ ทุกคน ฟังเพลงเพราะๆขับรถไปเพลินๆนะคะ รถราคาเบาๆนะคะ 48,000 บาทเท่านั้นนะคะ ภาษีเดือนมิถุนา64นะคะ ณ ตอนนี้เดือนกันยายนนะคะ ก็ภาษีขาดนะคะ เป็นรถบ้านนะคะ รถบ้านมีเล่มบุคคลนะคะ เล่มเอกสารครบโอนเลยนะคะ สนใจดูรถได้ที่พระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการสุขสวัสดิ์100นะคะ ท่านใดสนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าต้องการนัดดูรถทดลองขับรถกันก่อน ก็สามารถติดต่อผู้ขายได้โดยตรงนะคะ รวมรถมือ 2 JK ได้ใส่เบอร์โทรผู้ขายไว้ที่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สนใจสายตรงได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ